สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานครับ คันนี้รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ 1 ปีนะครับ Honda Civic นะครับ 1.8 Auto ปี 2006 นะครับ รถสวยเดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ลองเช็คลองชมไปดูรถนะครับ อยู่ที่กระทุ่มแบนนะครับ สมุทรสาคร 219,000 บาทนะครับ เงินสดนะครับ ใครจะผ่อนก็ 5,700 6 ปีโดยประมาณนะครับ เครดิตดีเตรียมรอรับรถได้เลยครับ สวยสมบูรณ์ครับคันนี้เครดิตดีออกเงิน 9 บาทพอครับ ก็ได้รถไปใช้งานแล้วครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ล้อเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้ล้อ Honda ครับ ลองเช็คดูนะครับ สีดำเงางามดูแลมาอย่างดีครับคันนี้ลองเช็คลองชมไปตรวจสอบทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถใช้งานแบบผ่อนนะครับ 200,000 ต้นๆนะครับ ก็ได้ขับ Civic นะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับสำหรับการซ่อมบำรุงดูแลและอะไหล่นะครับ เข้าไปศึกษาได้เลยครับ ใน Civic นางฟ้าขับนะครับ FD ขับก็ได้ครับ มีหมดครับตัวนี้ ลองชมดูได้ครับ อะไหล่เยอะดูแลสบายครับ ลองเช็คและก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ในแฟนเพจ Facebook ของ FD นางฟ้าประมาณนี้นะครับ แนะแนวแนะนำไว้พอประมาณ ถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ สวยสมบูรณ์ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ Central Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ ลองเช็คนะครับ ภายในใหม่มากๆครับ ถ้าท่านชอบอย่าลืมอย่าพลาดกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าตรงรับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ 1 ปีนี่เลยครับ ซื้อได้ทันทีเลยครับ รับประกันให้ขนาดนี้นะครับ แสดงว่าทางเต็นท์เขาเช็คแล้วว่าเขามั่นใจมากว่ารถสวยรถดีนะครับ ฉะนั้นใครที่จะซื้อนะครับก็ได้เปรียบแล้วครับ น้อยนักที่จะเจอรับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ 1 ปีนะครับ มีไม่กี่ที่แล้วครับที่กล้าจะการันตีได้ขนาดนี้นะครับ ลองชมดูนะครับ ไปดูรถทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ถ้าท่านไม่มั่นใจท่านพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คช่วยตรวจสอบก็ได้นะครับ ตัวนี้สวยครับเป็นปี 2006 นะครับ งามมากๆนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ใครอยู่ใกล้ก็ไปดูรถนะครับ และถ้าใครอยู่ไกลถ้าท่านอยากได้ อย่างไรก็ต้องเดินทางไปเช็คไปตรวจสอบไปดูด้วยตาทดลองขับด้วยตนเอง จะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ รถเต็นท์ แบบนี้ก็พอจะจัดสรรให้สมาชิกได้ครับ เอาไปใช้งานนะครับ เน้นผ่อนยิ่งดีงามเลยครับสำหรับสมาชิกที่ใช้รถ ประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ Civic เป็นรถที่สวยดูแลไม่ยากครับ แล้วก็ภายในกว้างขวางทรงดีดูหรูเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้สีดำเงางามครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อ ถ้าชอบโทรนะครับ กระทุ่มแบนสมุทรสา